ซอ อือฮึ ไม่มีนักร้อง ไม่รู้ว่าเขาทำกันตรึมเขาก็ทำอีกแบบหนึ่งเขาไม่มีเพลงแบบนี้ อือฮึ กันตรึมมาแล้วเขาก็จะทำอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนเนี่ยที่เพลงที่ยายร้องเพลงนั้นอ่ะวินัย ยังอยู่ไหมเนาะเนี่ย เหมือนยายร้องเพลงเดอสเรเดอรีบตะเน วางมือเรียงตอนเดอสเรนาร้อยเจียง ตอนเดอสเรนาร้อยเจียงไอ้วางมือเรียงเป็นบุกปีกรอย เจ้าหน้าที่ถ้าเกิดว่าตรวจติดลิขสิทธิ์นะ ยายจะเขียนไปด่าเลยนะบอกไว้ก่อนโอ้ มันมีลิขสิทธิ์จากไหน ชาวบ้านเขาตีกลองอ่ะมันไม่มีใครไปจดลิขสิทธิ์หรอกโอ้โห เขียนไปด่าเจ้าหน้าที่เลย เจ้าเป็นฝรั่งเจ้าจะรู้กว่าคนไทยเขมรได้ยังไง <laughs> ไปบ้านใครเนาะก็บอกว่าให้บ่นเยอะๆพี่ยูน่ะเขาก็จะได้เอาคนมาช่วย <laughs> นี่ยายบ่นเลยนะยายบ่นเลย ยายบ่นยายบ่นก่อนอือฮึ สมัยก่อนเขาก็จะอารมณ์เพลงอะไรเบื่อคนบ่นใช่ไหมเบื่อคนบ่น <laughs> มีอยู่สองท่าน ขอบคุณค่ะที่อยู่เป็นเพื่อนยายนะคะไม่ว่าก็น่าจะเป็นจิราพรกับ วินัยเนาะ วินัยเที่ยวกินอาหารเรื่องลี้ลับ ปกติแล้ววินัยไม่น่าจะอยู่กับเป็นเพื่อนยายนานขนาดนั้นนะยังอยู่ไหมเนี่ยอยู่ไหม เจ้ายังอยู่บ่ จิราพรน่ะอยู่เป็นเพื่อนยายอยู่แล้วแหละ จิราพรทำงานอยู่ไหมถ้าทำงานก็ ทำงานไปนะคะไม่ต้องกังวลนะคะยายก็จะไล่ส่งงานพี่ยูไปอย่างนั้นแหละ เช็คดู ดูอีทขึ้นอีกไหมเนี่ยมีอัมพรขึ้นดูอีทยังไม่ขึ้นดูอีทจะคนชื่นช่วงบ่าย นู่ น้องท็อปขึ้นอีกแล้วน้องท็อป ไม่ได้เข้าไปช่วยน้องท็อปเลยต้องไปย้อนหลัง เมื่อวานนี้ได้ขึ้นแล้วได้เข้าบ้านน้องท็อปอยู่ คุณยายบุญ หลายท่านที่ขึ้นในช่วงนี้นะคะ เมื่อวานที่ยายขึ้นช่วงนี้ก็ไม่มีเพื่อนนะ ยายขึ้นช่วงนี้ก็ไม่มีเพื่อนรู้สึกจะเงียบเงียบเหมือนกันนะ แต่เพื่อนก็มาหลังบ้านให้ เดี๋ยวนี้ลักกี้ก็เงียบลักกี้ก็ไม่ได้ขึ้น ในนี้เลย ไม่ลงคลิป เพื่อนๆขึ้นกันเพียบเลย ไม่มีเพื่อนเข้ามา โอเคเดี๋ยวยายทำไฮไลท์ ยายจะขึ้นแค่30 นาทีนะวินัย วินัยจ๋ายังอยู่ไหม เพราะว่าตีติดไม่ได้แล้วรู้สึกจะวินัยจะอยู่เป็นเพื่อนยายนานเกิน จะไปไหนก็ไม่ได้ไป จิราพรหรือเปล่าเนาะที่อยู่เป็นเพื่อนยาย ยายขอ